สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเจ้า CBR650R สีแดงของผมนะครับ คันนี้ จะเอาไปทำการผ่าท่อครับที่ร้าน Fuji Turbo นะครับ แถวถนนศรีนครินทร์นะครับ โดย ตอนแรกเนี่ยท่อเดิมจะเป็นลักษณะนี้ครับ ยังไม่ได้มีการไปยุ่งอะไรนะครับ ก็คือเขาจะ ขยายปากท่อแล้วก็เป็น 2.5 นิ้วนะครับ แล้วก็คงจะมีการใช้วิธีการทำสูตรอะไรของทางร้านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ทางเดินของ ท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องรอถามกับทางพี่เจ้าของร้านอีกทีหนึ่งว่า เขาจะ ทำ แนวทางยังไง หรือเขาจะสามารถบอกอธิบายอะไรเรามากได้น้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปลองดูกันครับ ครับก็เดี๋ยวฟังเสียงท่อเดิมกันก่อน อันนี้จอดในโรงรถที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวพอหลังจากผ่าท่อเสร็จมาเนี่ยก็จะ มา วัด ในบ้านนี้อีกทีหนึ่ง ตรงโรงจอดรถที่บ้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเสียงจะแตกต่างกันยังไง เพราะว่าจะได้ใช้สถานที่เดียวกันนะครับ และเดี๋ยวอาจจะลองหาที่ด้านนอก ลองวัดเป็นอีกที่หนึ่งเปรียบเทียบกับเสียงด้านนอกบ้านนะครับ ว่าจะต่างกันยังไงนะครับ แต่นี้เอาในบ้านก่อนครับ นี่ครับ ท่อเดิมอยู่นะ อันนี้เสียงท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลนิดนึงนะครับ โอเค เสียงจะประมาณนี้นะครับ วันนี้วิ่งมาเนี่ยเครื่องร้อนๆเนี่ยท่อเดิมมันก็จะดังขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวมาลองฟังดูนิดนึงครับ เวลาเครื่องร้อนเนี่ยท่อเดิมมันก็จะมีความดังนุ่มๆขึ้นมาบ้างนะครับ อันนี้เป็นเสียงท่อเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอพบพี่เจ้าของร้านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอพบพี่เจ้าของร้านนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ จะมารับคำแนะนำจากพี่เขา แล้วก็ จะมาดูกันว่าเสียงจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้พบกับพี่เจ้าของร้านนะครับฟูจิเทอร์โบนะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อก๊อฟครับ
ครับพี่ก๊อฟนะครับพอดีว่าตอนนี้จะท่อเดิมครับจะมาทำการผ่าคราวนี้มันมีแบบไหนยังไงบ้างครับแนะนำให้ผมฟังหน่อยครับพี่
ส่วนมากเนี่ยผ่าเนี่ยมันก็จะมีผ่าแบบเป็นปกติแบบไม่ทำสวม
ครับ
ถ้าแบบไม่ทำสวมเนี่ยก็คือ มันก็จะไม่ต้องใส่ท่อแต่งได้อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าทำสวมเนี่ยก็จะสามารถใส่ท่อแต่งได้ครับมันจะมีสองแบบแค่นั้นเอง
อืม ถ้าสมมติคนอยากจะไปเปลี่ยนปลายท่อทีหลังก็แนะนำทำสวมดีกว่าอย่างนี้จะดี
ทำสวมดีกว่า
อ๋อโอเคครับ นะครับราคาจะแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่
ราคาถ้าไม่ได้ทำสวมเนี่ยอยู่ที่3,000 บาทแต่ถ้าทำสวมด้วยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา1,000 บาทเป็น4,000 บาท
อืมโอเคแต่ก็รอรับได้เลยใช่ไหมครับพี่
รอรับได้เลยครับก็ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงโดยประมาณครับ
โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมตัดสินใจก่อนแล้วเดี๋ยวมารอดูว่าหลังผ่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผ่าเรียบร้อยครับ 2.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันครับ
ครับกลับมาจอดรถในโรงรถจอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเราลองฟังครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการเดินทางไปผ่าท่อเดิมของ CBR 650R นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่อยากจะใส่ปลายท่อแต่ง และยังชื่นชอบที่จะเห็นท่อเดิมของเราที่มีเสียงเปลี่ยนแปลงไป แนะนำให้ไปผ่าได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมถ้าเกิดอนาคตอยากได้ปลายท่อแต่งมาใส่สวมแต่งเนี่ย ให้เลือกวิธีการผ่าท่อเดิมแบบทำสวมนะครับ จะได้มีทางเลือกไว้ ส่วนรีวิวสั้นๆหลังจากที่ผ่าท่อเดิมมาในครั้งนี้เนี่ย เสียงเครื่องก็จะดังขึ้นหนักขึ้นแน่นขึ้นและแอบลั่นตอนรอบปลายนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือกลัวมันจะดังลั่นไป มันมีวิธีในการปรับเปลี่ยนเสียง โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมมากมายครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอขอบคุณและฝาก Channel Kungfu Biker ไว้ณที่นี้ครับ